สวัสดีครับพ่อแม่ไอ้น้องนะครับสุผู้สุคนนะครับเนอกที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับในช่องบุญนำหมูป่าม.11 นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่น้องมาประยุกต์ใช้นะครับของเก่านะครับเด้อของเก่าก็คือ ตัวนี้เป็นเครื่องรับสัญญาณทีวีนะครับนี่ที่เขาบ่ใส่แล้วนะครับ มาเห็ด เป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับเด้อชาร์จแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ได้นะครับรถยนต์ก็ชาร์จได้นะครับเนาะครับเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ของเฮามีนี่นะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ สายคีบแบตเตอรี่นะครับที่เราหาไว้แล้วนะครับ แล้วก็ นี่ครับผ้าเทปนะครับเทปพันสายไฟนะครับโอ้แล้วก็ ตัวนี้ไขควงนะครับ เอาไปประกอบกันเลยนะครับ เด้อไปเบิ่งกันเลย ครับหลังที่เขาแกะออกมาแล้วนะครับ จะเห็น สายไฟตัวนี้นะครับเนาะนี่ ใส่ไขควงสี ครับ ตัวนี้นะครับเราจะมาซองเบิ่งนะครับ จะมีอยู่3โวลต์นะครับ 3.5 โวลต์กับสายกาวนะครับ สายกาวนะครับ ถัดมาก็จะเป็นสาย สีน้ำตาลนี่จะเป็น 15 โวลต์นะครับ 15 โวลต์แล้วก็ 20 โวลต์นะครับ เราจะทำเป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับเราก็เลือกเอาตัว 15 โวลต์นะครับเนาะแทนนะครับ เอานี่ ไปเบิ่งวิธีทำกันเลย ครับเราก็ตัดสายนะครับ ตัดสายที่เป็น 15 โวลต์นะครับ ตัดเลยนะครับก็สี เหลืองๆก็เป็นสีสายกาวนะครับ ตัดเลยนะครับเมื่อตัดออกมาแล้วเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ ยึบ ครับเราก็เอาสองสายนี่นะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับเนาะ เป็นสายคีบแบตเตอรี่นะครับ แดงบวกดำลบนะครับ ตัวลบก็ใส่สีสายกาวนะครับ สายกาวถึงเป็นสีเหลืองนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราพันสายนะครับ เรามัด ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เป็นสาย 15 โวลต์กับสายกาวนะครับนี่ ถึงจะเป็นตัวนี้นะครับ แดงนี่บวกนะครับ แดงบวกนี่เป็น 15 โวลต์นะครับ ตัวดำนี่เป็นสายกาวนะครับ แดงบวกดำลบนะครับ เสร็จแล้วเราก็ พันสายนะครับเด้อใส่ผ้าเทปพันสายให้เรียบร้อยนะครับเนาะเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ เราก็ประกอบปิดไปเลยนะครับอย่างนี้ปิดนะครับ ครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ปกตินะครับ แค่มีสายนะครับโผล่ออกมา สายนี้นะครับเนาะ สาย เอาคีบครับคีบแบตเตอรี่เหมือนตัว ชาร์จแบตเตอรี่ทั่วไปนะครับ ไป นี่ก็เสร็จแล้วนะครับเนาะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ ที่คิดอยากจะทำเองใช้เองนะครับ ครับผมสวยงามเหมือนเดิมครับผม